ปึ๊บ นี่ ขาวงามปานหยัง สวัสดีครับ พ้อกันอยู่ในป่าคือเก่าครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาป่าที่พ้องูเด้อครับเด้อ พ้องูเห่า บ่ได้มาโดนเติบแล้ว บ่แม่น 2 อาทิตย์กว่าแล้วบ่เนาะ ถ้าคนบ่หานี่หน่อไม้คือสิเอาเมือบ่ได้พุ้นล่ะ ถ้าคนหาแล้วก็แล้วไปครับ ย้ายป่า เพราะว่าบ้านผมฝนบ่ตกโดนเติบนะครับ แล้งคักแล้งแน่ กล้าจนเป็นบั้งแล้วพี่น้องครับ ยังบ่ทันได้ดำอยู่ นาผมก็ได้ รอฝนมาก่อนค่อยสิเริ่มลงดำนากันนะครับ เอาไปเบิ่งนำกันครับว่าป่านี่สิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ หลายหน่อเลย อยู่ข้างในก็เต็มเลยครับ ปึ๊บ กอนี้มีหลายหน่อเลยครับ นี่ อันนี้มีคนมาหาอยู่นะครับเด้อ แต่ว่าคนสิหาแต่กอนอกๆ ครับ เดี๋ยวผมสิลองย่างเข้าไปข้างในเบิ่งมันสิมีบ่ ปาดโธ่ เฮ้ย กอเดียวหลายหน่อเด้อครับ หน่อหนึ่งครับอยู่ข้างใน นี่ บ่เอาก็เสียดายครับ ได้ปาดแล้ว ชึบ หน่อใหญ่ นี่ เต็มเลย ไปทางนี้กันครับ ป่านี่บ่ได้มาโดนเติบ มันจะมีบ่ ถ้าคนบ่หาก็จะมีอยู่แถวนี้ นี่มีสองครับ อยู่เลิกแน่เด้อครับเด้อ อึ๊บ นี่ หน่อบักใหญ่ บ่กี่เดือนก็เบิดฤดูกาลหาหน่อไม้แล้วเด้อครับเด้อพี่น้องครับ กัปตันนี่ลงแต่น้ำอย่างเดียวพี่น้องครับ พุ่นกระเป๋าไปก่อนแล้ว ฮอยคนมาหว่าง 3-4 มื้อครับ หน่อใหญ่เลย มา ป่านี่ได้ประมาณนี้ครับ หลายเติบอยู่ เดี๋ยวสิไปย้ายป่าใหม่ครับ มันสุดป่าได้หน่อไม้แบบสองสามกอเด้อครับ ป่านี่ เหลือตาเพิ่นดอกครับนี่ เอา ค่อยไปเบิ่งป่าใหม่กันนำกันครับ ย้ายมาป่านี่ นี่แหละครับ คันฝนบ่ตก โอ้ พุ้นอะ ฮอยคนหาเต็มเลย บ่แม่นสิแห้วอีกบ่ป่านี่ เพิ่งหาใหม่ๆ เองครับ นี่แหละครับ ผลงานมื้อนี้ได้ถุงพายหนึ่ง ได้บ่หลายปานใดครับ เพราะว่ามีคนหาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มอีกคลิปหนึ่งเด้อครับเด้อ ปอกก่อนครับ บ้า หน่อไม้เหลืองๆ นี่เนื้อหลายแท้เด้ครับนี่ อันนี้มันเป็นไผ่ป่านะครับ มันอยากปอกยากกว่าไผ่บ้านอยู่ ไผ่บ้านมันหน่อใหญ่ มันสิปาดเปลือกแล้วก็อันนั้นออกได้เลยนะครับ
ปอกเปลือกออกเลย
นี่ครับ สับเสร็จแล้วเรียบร้อยเด้อ นี่หน่อไม้ขาวงาม สับคนเดียวครับ มื้อนี้บ่มีตัวช่วย พ่อกับแม่บ่ทันได้มาแต่นาอยู่ จนค่ำแล้ว บ่ทันได้มาอยู่ นี่ งามเลยครับ หน่อไม้ถุงพายหนึ่งก็สิได้ประมาณนี้ กะละมังหนึ่งนะครับ ได้กะละมังหน่อยหนึ่ง มาเอาเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันครับ เกลือใส่ครับ ประมาณจักกำมือหนึ่งนี่นะครับ หนึ่งกำมือ อันนี้เป็นขั้นตอนการแช่น้ำหืมเด้อครับเด้อ อันนี้สูตรของแม่เด้อครับเด้อ คั้นเกลือก่อนนะครับ เกลือใส่แล้วก็คั้น คั้นจนกว่าน้ำมันจะออกครับ บ่ต้องย้านว่าหน่อไม้เฮามันสิมุ่นเด้อครับเด้อ มันถืกเกลือมันก็อ่อนแล้วนะครับ แต่ละสูตรนี่บ่คือกันเด้อครับเด้อ บางคนสับแล้วแล้วก็ใส่เกลือ ใส่เกลือด้านบนแล้วก็เอาน้ำมาเติมแล้วก็ซาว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 น้ำนะครับ สูตรนั่นดำเด้อครับเด้อ หน่อไม้ดำ ผมลองเบิ่งแล้วนะครับ ลองมาหลายสูตรแล้ว อันนี้ก็เลยมาจบที่สูตรของแม่ครับ บางคนก็สับแล้วแล้วก็แช่น้ำซื่อๆ นะครับ เปิดมาดำมาใน 2 คืน ลองเอาสูตรนี้ไปใส่เด้อครับเด้อ สูตรแม่ คั้นก่อน ถ้าเอาหน่อไม้อยู่นี่ประมาณ 3 กิโลนะครับ ต่อเกลือประมาณกำมือกว่าหรือ 2 กำมือก็ได้นะครับ ใส่ลงไปเลยบ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาก็ได้ล้างออกคือเก่า บ่ต้องย้านว่าหน่อไม้มันจะเค็มนะครับ บาดเฮามาคั้นเฮ็ดหน่อไม้ส้มอีกเทื่อนึงอะ เฮาก็ซิมเบิ่ง เบิ่งหน่อไม้เฮาว่ามันเค็มบ่นะครับ ตั้งแต่ที่เฮ็ดมานี่บ่เค็มนะครับ อันนี้ถ้าแบบแช่น้ำหืมไว้นี่ 4 คืน 5 คืนก็บ่ดำเด้ครับ ลางเทื่อผมก็ลืม บ่ได้ยัดขวดก็มี <laughs> 4 คืน 5 คืนค่อยมาล้างอีกเทื่อนึงนี่ เห็นบ่ครับ เริ่มแบบได้ที่แล้วเด้ ส่ำนี้ก็ถือว่าได้แล้วครับนี่ แช่ไว้เลยบาดนี้ บ่มีดำ เปิดออกมานี่หอมปานหยังครับ หลังจากแช่น้ำหืม 2 คืนนี่ ส่ำนี้เรียบร้อยนะครับ เติมน้ำได้เลย พ้อกันครับ หลังจาก 2 คืนผ่านไปว่าหน่อไม้เฮาสิดำบ่เนาะ ค่อยมาเบิ่งกันครับ เบิ่งครับ หลังจากที่ผ่านไปแล้ว 2 คืนนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะหลายคืนแล้วเด้อครับเด้อ 4 คืนหรือ 5 คืนแล้วนะครับ นี่ ขาวงามปานหยัง เพราะว่ารอขวดครับ อันนี้สิแช่โดนแหน่จักหน่อย อาจสิเป็นส้มได้ละอันนี้ เป็นเส้นงามคือหยังไงเด้อครับ มาเบิ่งกะละมังนี่ ชึบ กะละมังนี่ 3 คืนนะครับ บ่มีอันใดดำเลยเด้อครับเด้อ สูตรนี้พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่ง บ่มีเส้นใดดำเลย ถ้าเส้นมันดำอยู่แล้วนี่ ถ้าคนจั่งใดมันก็เห็นเส้นดำคือเก่าเด้อครับเด้อ อันนี้ขาวงามปานหยังพุ้นนะ แล้วก็หน่อไม้ก็หอมด้วยนะครับ เปิดออกมานี่กลิ่นหอมปานหยังครับ ถ้าแบบแช่น้ำธรรมดานี่มันสิเหม็นเขียวนะครับ แล้วก็ถ้าแบบอีกสูตรหนึ่งเอาเกลือใส่ข้างบนละลายน้ำนี่ก็เหม็นเขียวคือกันครับ ดำพร้อม พี้ งามแฮง จากนั้นก็เป็นขั้นตอนล้างเด้อครับเด้อ พี้ อันนี้เป็นน้ำธรรมดาเด้อครับเด้อ บ่ได้ใส่ข้าวใส่หยังนะครับ อันนี้ถ้าเฮาแช่ไว้หลายคืนมันจะเป็นออกขาวแบบนี้แหละครับ งามแฮง โอเคครับ เดี๋ยวผมสิเอาออกล้าง ปึ๊บ ตักน้ำออก บ่ต้องบีบก็ได้ดอกครับ เพราะว่าเฮาสิได้ล้างอยู่ ใส่ไปเลย นี่แหละครับ หน่อไม้ถุงผ้าหนึ่ง ประมาณนี้ครับ เอาขึ้นจากน้ำแล้วก็คั่นเกลือได้เลย ขาว บ่มีเส้นใดดำเลย เดี๋ยวผมล้างให้พี่น้องเบิ่งกะละมังเดียวก่อนนะครับเด้อ กะละมังหนึ่งบ่ทันล้าง ผมจะปิดไว้ก่อนมันร้อน ล้างกะละมังนี่แล้วก็ยัดใส่ขวดไว้ก่อน บ่ต้องบิดออกคักเด้อครับ น้ำผมบ่ได้บิดเด้อนี่ ผมจับใส่เลย ว่าให้ยามเฮาคั้นมันค่อยสิมีน้ำ ขั้นตอนต่อไปเอาเกลือใส่เลย ผมสิใส่กำเดียวพอนะครับ ให้พี่น้องซิมหน่อไม้ส้มเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ อันนี้ของผมบ่ได้ซิมดอก มันเป็นสูตรเนื้อครับ ใส่เลย ใส่แล้วก็คั้นบัดนี้ ได้ที่แล้วนะครับ เฮาสิฮู้ได้จั่งใด พี่น้องจับหน่อไม้มา พี่น้องกำแบบนี้นะครับ ถ้าหน่อไม้มันติดกันเป็นก้อนแบบนี้ แสดงว่าได้แล้วเด้อครับเด้อนี่ ถ้าแบบคั้นแล้วกำแล้วหน่อไม้มันแตกออกจากกันนี่ คือยังบ่ได้ครับ เอาผมคั้นอีกหน่อยหนึ่งครับ จากนั้นก็เอาขวดมาใส่ได้เลย เรียบร้อยครับ อันนี้ผมใส่น้ำเผื่อไปนะครับ เพื่อสิได้บ่ต้องผสมน้ำเกลือนะครับ บางคนเพิ่นกะเฮ็ดแบบนี้ก็ผสมน้ำเกลือใส่ก็มี บางสูตรนี่เพิ่นก็สิใส่เม็ดข้าวสารนะครับเด้อ แต่ว่าผมบ่ใส่นะครับ เพราะว่ายามเฮากินก็สิไปล้างแล้วเลือกเม็ดข้าวออกอีกนะ เอาสูตรบ้านๆแบบนี้ครับ เก็บได้โดนปี 2 ปี โอเคครับ เดี๋ยวใส่ขวดกันบัดนี้ นี่ขวด ขวดเพิ่งได้มื้อนี้นะครับ อันนี้ทำการล้างน้ำแล้วเรียบร้อยเด้อครับเด้อ มาเดือนหน้าน่าจะเบิดแล้วล่ะครับหน่อไม้ เพราะว่าเดือนนี้ก็เริ่มห่างแล้ว พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมาเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวสิเบิดก่อน รอปีหน้าพุ้นเด้อบัดนี้ครับ ค่อยสิมี หน่อไม้นี่เต็มขวดเลยเด้อครับนี่ ขวดบักใหญ่เลย ขวดละ 100 บาทเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมจะถิ่มช่องทางการติดต่อไว้นะครับ ใต้คอมเมนต์ด้านล่างยูทูบนะครับ พี่น้องที่อยู่ในเพจนะครับ ติดตามผมทางเพจ ผมก็สิถิ่มลิงก์ไลน์ไว้ในเพจเด้อครับเด้อ พี่น้องท่านใดสนใจก็ทักมา นี่ขออนุญาตขายของนำ <laughs> เรียบร้อย ออกมาเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง สำหรับมื้อนี้นะครับ ได้ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝนตกแล้วนะครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ